ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำหำน้อยบ้านแมด อามาครับผมจะพามาเบิ้งรถเกี่ยวเขา สินเจริญครับบวกวิวัฒน์ เด็กพระนครครับมานี่ เดี๋ยวผมจะพาเบิ้ง ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวติดตามชมไปเรื่อยๆเด้อครับ กำลังเกี่ยวข้าวนาปังปีหกสิบห้าอยู่ครับวันนี้ครับ รถเพิ่นอยู่ประกอบอยู่บุรีรัมย์ครับ เนี่ยครับรถเอ สินเจริญบวกวิวัฒน์ เด็กพระนครครับ แต่ว่าเจ้าของรถเพิ่นอยู่พนมไพรครับ เดี๋ยวไปติดตามชมเลยครับไปเลยครับผม อามาครับมาชมรถเกี่ยวข้าว สินเจริญ ต่อครับ สินเจริญบวกวิวัฒน์ครับ นี่นะครับกำลังเกี่ยวข้าวหน้าปังปีหกขาอยู่ครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวสิแพนกล้องให้เบิ้งครับงามๆครับตอนนี้เพิ่งสิลังเกี่ยวอยู่ เดี๋ยวเสียไอ้กำลังเกี่ยวลงหุ่นครับ เอาไปครับไปเบิ้งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถจักหน่อยก่อน สองพันยี่สิบเอ็ดครับ โอ้อีกคันหนึ่งครับรถเสียการเกษตร เนี่ยครับมาเกี่ยวแปลงรอกันนี่แหละครับมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ขอไอ้ ขอเอาคันนี้ก่อนครับพอยังประทันได้ทายเพิ่นอยู่ พูดอีกสองคันหนึ่งอยู่พุ่นครับเสียแจ็ค กับเฮียตุ้ยอยู่พุ่นครับสองคันพุ่นครับ อามาครับมาชมต่อครับสวัสดีครับผมก่อนครับหำน้อยวันแม่ครับวันนี้ครับ มื่อนี้ก็มาติดตามวิวัฒน์ เด็กพระนครการช่างครับเพื่อสินเจริญครับ รถเพิ่นประกอบอยู่บุรีรัมย์ครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่พนมไพรครับ ไปครับไปติดตามชมเลยครับ ครับวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเมษายนหกสิบห้าครับ วันนี้เกี่ยวเขาตั้งเป็นตะนายเลยครับวันนี้ครับ เขาสวยงามครับบ่มีลมเลยครับ มาครับประชมต่อครับรถเกี่ยวเขาไอ้ วิวัฒน์เด็กพระนครการช่างครับหรือว่าสินเจริญครับ นี่นะครับเพิ่นมาจากอำเภอพนมไพรครับ ครับเพิ่นเป็นรถพี่น้องพญายอุ่นครับเมื่อนี้ครับเพิ่นนำผ้าเข้ามาครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวเข่าเพิ่นอยู่นะครับพญายอุ่นครับ เมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่ไปเกี่ยวเข่าไงห้อม เพิ่นจอดกินเข่าโดนเติบอยู่ครับสวัสดีเกี่ยวเกือบหาโมงคุณครับเมื่อวานนี่ครับ มันก็เลยคำก้อนครับ ครับมื้อนี้ก็มาเกี่ยวพญายอุ่นครับวันที่ยี่สิบห้าวันจันทร์ครับ เมษายนหกสิบห้าครับ ตอนนี้นะครับกำลังเกี่ยวเขาอยู่ตอนนี้ครับ เขาหน้าปางปีหกห้าเขางามตัวละครับ สิมันเขาซี่เก้าหรือเบิ้งส่งครับไม่ได้เขาไปใกล้ๆครับมันมีอยู่สองเขาครับใช่นาดหนึ่ง กับซี่เก้านี่แหละครับคนปลูกหลายปีนี้ครับ ครับก็จะเริ่มกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนข้ามหำน้อยบ้านแม่เด้อครับ เมื่อนี้ก็มาตากแดดตากลมอยู่พี่คือเก้าครับพี่น้องครับ อามาครับมาชมรถเกี่ยวเข่าต่อ วิวัฒน์เด็กพระนครการช่างครับหรือสินเจริญครับ รถผมอยู่พนมไพรครับเพิ่นเป็นญาติกับพญายอุ่นครับ นี่เพิ่นก็มาหากิน เพิ่นสิมาพิชิตหน้าปังแถวหน้าท่ามนะครับบ้านแมดนี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ สองพันยี่สิบเอ็ดครับ วิวัฒน์การช่างนี่นะครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำหำน้อยด้วยเด้อครับพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็ รถเกี่ยวข้าวหลายกันนะครับมื่อนี้ครับก็เกือบสิบคันพุ่นละ เป็นยังไงสิไปท้ายเหมือนครับพี่น้องครับมื่อนี้เมื่อวานเกือบตาย ค่อยๆท้ายเอาเนาะครับพี่น้องครับมือละสี่หาคลิปก็พอละ มันเป็นเหล็ก ขณะอากาศแดดบ่ออกก็สิพ่อว่าอยู่ดอก อันนี้มันแดดร้อนอุบาทอุบาย ผู้ลังคนมันแดดร้อนจัดหลายเพิ่งก็วิ่นหัวตัว ผมก็มายืนตากแดดตากหมอกเอาตากลมยุงสีแล้ว เพี่ยฟังเวียเพิ่นได้เกี่ยวก็มีกำลังเขียวก็มี สองพันยี่สิบเอ็ดครับ พอเอาคันนี้ก่อนครับพอยังประทันได้ท้ายเพิ่นอยู่ พูดอีกสองคันหนึ่งอยู่พุ่นครับเสียแจ็ค กับเฮียตุ้ยอยู่พุ่นครับสองคันพุ่นครับ